สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับน้องอ้อมนะครับเจ้าของเพจเด็กหญิงนิภาดานะครับเป็น
สวัสดีค่ะ
ไบเกอร์หญิงนะครับเที่ยวสายท่องเที่ยวนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์วันนี้จะมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับพอดีวันนี้มางานศพของ ป้าก้อยนะครับ
คุณป้าค่ะ
ครับผมแต่ว่าน้องอ้อมเนี่ยได้
อืม
สัมผัสหรือเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างจะมาเล่าให้เราฟังโอเคครับ
ค่ะก็ ก่อนที่ป้าจะเสียค่ะมันมีวันหนึ่งคืออ้อมก็อยู่ที่หอแล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ย ก็เผลอหลับไปคล้อยหลับไปในช่วงประมาณ4-5 โมงเย็นช่วงที่แบบที่เขาเรียกว่าเป็นเวลาผีตากผ้าอ้อมอะนะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออตอนนั้นก็หลับมันง่วงแต่ก็ช่างมันเราไม่ได้ถืออะไรตรงเนี้ยเท่าไหร่แต่ตอนที่เราหลับไปอะ เรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเลื้อยเข้ามาในห้องเรา แต่ตอนนั้นคือเราหลับอยู่นะเราฝันอยู่นะ
อืม อืม
เออ แล้วก็เลยมองไปที่ปลายเท้าช่วงที่เราหลับแต่เราขยับไม่ได้เหมือนผีอำอะ
อ
อะไรอย่างเงี้ยืทำอะไรไม่ได้เลยแล้วสักพักหนึ่งเราก็เริ่มเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ปลายเท้าแต่ตอนนั้นมันสว่างทุกอย่างในห้องก็คือมันเป็นแบบเป็นแสงธรรมชาติหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีเงาของงูเลื้อยเข้ามาในห้องเราแล้วเราก็เริ่มตกืใจแล้วแต่ขยับไม่ได้ไงมันหนีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ม อ ม อืม
สักพักหนึ่งก็เป็นงูจริงๆเนี่ยเลื้อยเข้ามาเลยค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนยิ่งกว่าในหนังอีกอะ คือเป็นงูสีดำแล้วก็ตัวใหญ่มากแบบเกล็ดแบบดำสนิทเลยตัวใหญ่กว่าอ้อมอีกอะคือแล้ว
อืม อืม อืม
ลำตัวเขายาวแบบเรารู้ว่ามันยาวมากๆอะเพราะมันสามารถเลื้อยเข้ามาในห้องเราได้แล้วก็คือแทบจะมิดห้องเช่าเราแล้วอะ แล้วสักพักหนึ่งพอเลื้อยมาถึงตัวอ้อมอะแล้วเขาก็พันรอบตัวอ้อมเลยพัน
อืม โอ้โฮ
ขดแบบ ขดเป็นกลมๆอย่างเงี้ยเป็นเหมือนที่นือนเราไปเลยอะ
อ ม โอ้โฮ
แล้วสักพักหนึ่งหัวเขาก็ไปจบอยู่ที่หัวเรา
อืม
แล้วเขาก็เหมือนเชิดหัวขึ้นมาแล้วก็แผ่
อืม
แม่เบี้ย
อืม
นึกออกไหมคะคือแผ่แม่เบี้ยแต่ว่าตอนแผ่แม่เบี้ยเนี่ยหน้าเขาอะหันมาที่ประตูทางออก
อืม อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าแล้วสักพักหนึ่งเหมือนกับเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมเลย
ไอ้ตอนที่เขาพันเนี่ยเรานอนอยู่หรือนั่ง
นอน
นอน
นอนมันพันรอบตัวเลยคือเรานอนขดอยู่แต่เราขยับไม่ได้ไงตอนนั้นแต่เราเห็นแล้ว
อ๋อ อืม ตอนนั้นรู้ไหมว่าเวลาประมาณ
ประมาณ5 โมงเย็นประมาณนั้น 5-6 โมงคือมันยังไม่6
5 โมงเย็น อา
โมงดีแต่พอเราตื่นืมามันก็แบบเหมือนแสงจะตกจะหมดแล้วอะ
อ ม อืมแต่รู้สึกอะไรไหม
อืม
พอรู้สึกตื่นใช่ไหม
รู้สึก ตื่นแล้วก็โทรหาเพื่อนเล่าไปเลยแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันแบบมีฝันแบบนี้ขึ้นมาแล้วเหงื่อก็ท่วมตอนนั้นคือเหงื่อแบบท่วมมากเลยเหมือนแบบทุกอย่างมันคือเรื่องจริงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งอะเราก็ไม่คิดอะไรคงไม่มีอะไรหรอกมั้งเพราะว่าฝันอาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้เราก็ไปเปิดตำราดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วพออีกวันหนึ่งต่อมาตอนเช้าแม่ก็แจ้งเข้ามาในแชทว่าแบบป้าเสีย
อ๋อ
ซึ่งป้าเองอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเหมือนมันมีช่วงหนึ่งที่เราเดือดร้อนในชีวิตมากๆแกนั่งรถไฟมาหาเราถึงที่เลยนะตอนนั้นเราไปเฝ้าคนไข้คนหนึ่งอยู่ที่
อืม อืม อืม
จังหวัดเพชรบุรีโรงพยาบาลคือมันไกลมากแล้วแกอยู่สมุทรปราการอ่ะแต่แกคือนั่งรถไฟไปหาเรา
อืม อา
ได้นั่งรถ
อา
ตู้ต่อรถทัวร์ต่อรถไฟอะไรของแกจนมาเจอเราแล้วมาไม่บอกไม่กล่าวด้วยนะว่ามา
อ๋อ
แล้วมาเจอเราแบบที่เตียงผู้ป่วยที่เราเฝ้าไข้เขาอยู่พอดีเลยเลยตกใจว่าเฮ้ยป้ามาได้ยังไงเราเลยมองว่าแบบเออมันอาจจะแบบมี
อืม
sense อะไรบางอย่างที่เหมือนกับเขามาเตือนหรือเขามาบอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบคนที่เขาคอย
อา
support เราอะ เขา
เรียกว่าอะไรอะเหมือนมีความสัมพันธ์จิตผูกพันกันอะไรอย่างงั้นเนาะ
ไป ใช่ๆ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็แบบ
อัน
เวลาฝันเห็นงูอะมักจะมีเรื่องก่อนที่จะมีโชคอะไรประมาณเนี้ย
อืมโอเคอาจจะ มาเตือนมาบอกเรา
ใช
อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ
่ ใช่
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของน้องอ้อมนะครับแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่า
อืม
งูท่านนั้นตนนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรใช่ไหม
เป็นใช่ ใช
อาจจะมี
่
เป็นเหตุการณ์ที่มาทำให้เตือนใจเราอาจจะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าในอนาคตอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคก็ขอขอบคุณน้องอ้อมมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวของผีฟื้นตื่นมาเล่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ และเจอกันในเรื่องราวสยองขวัญเรื่องต่อไป กับผีฟื้นตื่นมาเล่าได้ ที่ช่องยมทูตประจันบานนะครับ และเราก็ยังมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวสยองขวัญเรื่องอื่นๆ ให้ท่านได้ติดตามกัน แล้วพบกันครับ